สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าปากหน่อยแปลงร่างนี่ ผมชื่อน้องอะไร
ผมชื่อ น้อง มังกร
มังกรแล้วไม่ใช่กุญแจฟ้าแล้ว นี่น้องมังกรจะมาอ่านหมวกของช้างเป่า
ใช่จ้ะ
นี่อันนี้เลย อ้าปากปล่อยควัน หมวกของช้างเป่า
หมวกของช้างเป่า
นั่นน่ารัก
มันน่ารัก
โอ้โห
โอ้โห
เป่าจัง
เบาจัง
เท่มากเลย
เท่มากเลย
ฉันอยากได้บ้าง
ฉันอยากได้ว่า
ฉันก็อยากได้เหมือนกัน
ฉันก็อยากได้เหมือนกั
เบาจัง
น เบาจัง
วิ่งไป
วิ่งไป
พ่นไฟ
พ่นไฟ
ฝ่าฝ่า
ฟ้าฟ้า
ตอนนั้นเอง
ตอนนั้นเอง
เจ้ากาเกเร
เจ้ากาเกเร
ก็บินโฉบมา
ก็บินโฉบมา
กากากา
กากากา
หมวกนี่
หมวกนี่
ฉันขอนะ
ฉันขอนะ
กาก็ฟับ
กาแล้วครับ
พ่นไฟเลยพ่นไฟเลย เปิดเลย โอ้ยมันพ่นฟองน้ำ เง่ เง่ เจ้ากา
เท่ากา
เอาหมวกฉันไปแล้ว
เอาหมวกฉันไปแล้ว
เจ้ากา
เจ้ากา
จอมซน
จอมชน
อย่าหนีนะ
อย่าหนีนะ
เอาพ่นไฟว้า <laughs> พ่นมาเลย <laughs> มีอีกาโดนพ่นไฟแล้วเอาคืนมานะ
เอาคืนมานะ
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 เอาหมวกของฟ้าคืนมา
เอาหมวกของฟ้าคืนมา
ฟ้ามองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้ม <laughs> วันนี้สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ